สิวคือการอุดตันของระบบต่อมไขมันในรูขุมขนซึ่งตามปกติแล้วไขมันที่สร้างจากต่อมไขมันจะออกมาตามรูขุมขนหากมีการอุดตันของทางเดินก็จะทําให้เกิดสิวอุดตันซึ่งจะพบเป็นลักษณะตุ่มเม็ดเล็กๆที่มีลักษณะเป็นไตสีขาวๆอยู่ข้างในหากมีตัวกระตุ้นเพิ่มเติมเช่นแบคทีรียก็อาจจะทําให้เกิดการอักเสบได้และหากสิวอักเสบมากขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นตุ่มหนองเป็นสิวหัวช้างและเป็นซีสได้ เมื่อก่อนนะคะคือหนูจะมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนค่ะคือเวลารอบเดือนมาก็จะมีสิวมาทุกครั้งค่ะทีนี้หนูก็เลยไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอก็ทําการรักษาโดยการให้ยามาแล้วก็มีโฟมแล้วก็มียาแต้มสิวต่างๆและทีนี้เราก็แพ้ยาของคุณหมอแล้วก็แพ้เครื่องสำอางที่คุณหมอจัดให้ทําให้มีสิวเต็มหน้าเลยค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็มาศึกษาในเรื่องของ ซโรตินพอดีมีคุณอาแนะนำให้กินค่นะพอทานเซโรตินไปค่ะประมาณ1-2ถึงสองอาทิตย์ค่ะแทนหนูแล้วก็ในเรื่องของสิวอะค่ะก็เริ่มยุบลงยุบลงแล้วก็จะฟื้นฟูฟื้นฟูค่อนข้าง,างที่จะเร็วค่ะเพราะว่าเซโรตินจะรักษาเซลล์จากภายในของหนูค่ะปัจจุบันค่ะ,นนะ,คะถ้าเป็น,นเวลามีรอบเดือนปัจจุบนันหนูก็จะไม่มีสิวฮอร์โมนตรงนี้ที่มารบกวนจิตใจหนูแล้วนะคะ เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ